Hi สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะ ไปกับทัวร์ของบริษัทซีตานะทุกคนนี่ เห็นไหมซีสตาร์แฮปปี้ นะครับ ก็ในแพนเนี่ยก็จะไปเกาะพีพีด้วยเนาะสวัสดีกล้องอ่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยเด้อ โอเค รอบของเราไปเนี่ยประมาณ9 โมงเนาะ
9 โมงนิดๆ
เดี๋ยวมาติดตามกันว่าพวกผมจะไปเกาะอะไรบ้างแต่หลักๆคือเกาะพีพีนะครับหลักๆแล้วก็เกาะพีพีก็อยากไปเห็นมากๆ
แต่อยากไปเห็นเกาะพีพีเนาะ
ซึ่งในโปรแกรมทัวร์เนี่ยก็จะมีหลากหลายราคานะครับหลากหลายราคาก็จะมีนี่เลยเห็นไหมทุกคน
ปอกแขน
ปลอกแขนแบบนี้ก็จะแยกว่า เราไป จุดไหนทีมไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งชาวต่างชาติเยอะมากบริษัทนี้นะทุกคนนี่ซีตา
ซีสตาร์
อยู่จากที่พักเราไม่ไกลเนาะโอเคทุกคน
ไม่ไกลไม่ไกล
รอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนะ ผมอยากจะให้พี่ๆทุกคนติดตามเอาไว้
คือ
ว่าจะ อะไรยังไงนะ
ที่เรามาภูเก็ตนี่คืออย่างนี้แหละคือจุดประสงค์คือมานี่แหละ
จุดประสงค์ของมาภูเก็ตก็คืออยากจะ
คือไปเกาะ
ไปดูเกาะต่างๆ ที่ขึ้นชื่อระดับโลก
<laughs> คือเมื่อวานเนี่ยเราไปทัวร์ตามเกาะที่แบบเส้นทางตามรถบัสเนาะ
ฝั่งอันดามัน ฝั่งหาดป่าตองนะทุกคน นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็รอติดตามอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะ เพราะว่ามันสวยงามเหลือเกิน
เพราะว่า
นะดูในรีวิวนะ แต่ยังไม่เห็น เดี๋ยวเราไปดูกัน
เราไปกับทีมคนไทยเนาะ
เราไปกับทีมคนไทยทีม staff นะ
พี่ๆคนไทย
แล้วก็ต้องขอบคุณทางบริษัทจริงๆนะที่จริงๆอ่ะเราเป็นต่างชาติก็แบบพี่เขาก็คิดราคาให้เราเป็นแบบ คนไทย
คนไทยเองเนาะเพราะว่า
ต้องขอบพระคุณทางบริษัทซีสตาร์จริงๆ โอเค นี่คือภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่กำลังจะลงเรือนะทุกคนเห็นไหม ว้าว น่าจะเป็นหาดทิพย์หรือเปล่าเห็นในเสื้อเมื่อกี้เนาะน่าจะเป็นหาดทิพย์นะ โอเค ไปติดตามกันเลยครับ จะลงเรือสปีดโบ๊ทนะครับ โอ้ไม่ก็
ต้องใส่เสื้อชูชีพนะ
แป๊บนึง ครับผม ขอบคุณครับ อ่ะใส่ก่อนใส่ก่อนจาน ใส่ก่อนอ่ะเดี๋ยวใส่
ใส่นี่ครับเพราะ ต้องใส่เสื้อชูชีพครับผม
ชีพเพื่อความปลอดภัย <coughs> แล้วกระเป๋าเราล่ะ
กระเป๋าก็น่าจะเอาไว้อย่างนี้แหละ ไว้บนเรือนี่แหละ
In the middle sit two people นะคะ
ขยับไป นั่งดีๆ เนี่ยนะครับผมก็ ขึ้นเรือไปแล้วนะครับผมแล้วก็ เตรียมตัวเพื่อที่จะเดินทางนะครับผมใส่เสื้อชูชีพนะครับทุกคนครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับ บรรยากาศ ก็จะมีทั้งพี่ๆคนไทยเองแล้วก็ ชาวต่างชาติครับผม
สวัสดีครับทุกคนมาถึงแล้วเกาะไข่น้ำใสจัด อุ้ย ใส ฮึบโอ้ขอบคุณครับ ว้าว สวยมากทุกคน โอ้ ออกจากเกาะนี้เราก็จะไปเกาะพีพีนะทุกคนแล้วก็อ่าวต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมต้อง เดินไปรอบเกาะดีกว่า เดินไปรอบเกาะดีกว่า เดินไปนู่นไหมจาน ตรงไหนวะจุดไฮไลท์เนี่ย ข้างหลังเหรอ โอ้สวยมากอะ น้ำทะเลคือใสจริงทุกคน ใสมากทุกคนน้ำใสจริง คือ น้ำใสจริงสวยจริง เดี๋ยวจะไปเดิน เล่นแบบรอบๆหาดนะคือบริษัทซีสตาร์เนี่ย บริการโคตรดีอ่ะ <laughs> บอกเลย อยากจะแนะนำพี่ๆทุกคนนะ ตรงนี้ แล้วก็จะมี ร้าน เครื่องดื่มตรงนี้นะมี โอ้ my god มันต้องถ่ายรูปไหมตรงนี้ อ๋อตรงนี้คือจุดบริการพวกโค้กพวกอะไรนะ คือมีเครื่องดื่มนะทุกคนมีเครื่องดื่มแบบ
เครื่องดื่มก็ควบกับราคาที่เราจ่ายมานั่นแหละ
เออ ครบจบในราคาเดียว ชอบมาก
นี่ครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มารับ
ตื่นเต้นมาก ดู
เครื่องดื่มครับผม
ทุกคน
เครื่องดื่มก็มันจะควบกับราคาของมานะครับ
หาดทรายคือ ขาวสวยมากแล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดของ นักท่องเที่ยว นะครับที่มานั่งอาบแดดนะจริงๆมันเกาะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามันคือสวยมาก สวยจริง ตื่นเต้น สวยจริง จานมาถ่ายรูปที่นี่มา <coughs> คือประมาณสัก20 นาที30 นาทีนะทุกคนสำหรับเกาะนี้ โอ้ยสวยมากอุ้ย น้ำทะเลนี่คือ ใสดังกระจกบอกเลย แล้วถามว่าทำไมตรงนั้นมันเริ่มเขียวๆก็มันเริ่มลึกไปเรื่อยๆทุกคน โอ้สวยจริง มีปลาด้วยนะ ทุกคนมีปลาด้วยอ่ะเดี๋ยว นี่ ที่เขาบอกว่าอย่าลงไปลึกนะเพราะว่ามันจะมีหอยเม่นนะทุกคน โอ้ น้ำทะเลสวยมาก จริงๆจะมีหน้ากากให้ดำน้ำด้วยนะทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้ เอามาเดี๋ยวจะไปรอดำน้ำอยู่ที่ เกาะพีพีนะครับ ดูปลา คือ สวยมากทุกคนเหนือจินตนาการบอกเลย ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะคือมันสวยจริงๆ น้ำใสมาก ดูนักท่องเที่ยวลง ดำน้ำแล้วนะทุกคน คือจุดไฮไลท์ที่เขาถ่ายรูปกันก็คืออยู่ฝั่งด้านนี้ ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วว่าทิศไหนทิศตะวันออกทิศตะวันตก เหลืออีกประมาณ10 กว่านาทีนะครับก็จะกลับขึ้นเรือแล้ว เพราะว่าโปรแกรมที่เราจะไปเนี่ยมันมีหลายอ่าวมาก สวยงาม โอ้ จะล้มจะล้ม เป็นภาพแล้วก็ความทรงจำที่ดีมาก อันนี้คือเกาะไข่นะทุกคน เป็นจุดที่สวยงามจริงๆ แนะนำให้มาทุกคนเกาะไข่สวยจริงบอกเลย ดูฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกเรืออีก น่าจะเป็นบริษัทเดียวกันแต่ว่า ก็มาคนละเวลากันนะ สวยงามมาก จริงๆ ดูปลาทุกคนไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ นี่คือภาพบรรยากาศที่ ผมอยากจะมาเห็นที่สุด ดูในแมปนะครับก็คือเกาะไข่ใน นี่ดูนักท่องเที่ยวเพียบ ในแต่ละชั่วโมงก็จะมาเป็นทัวร์เป็นทัวร์เรื่อยๆนะทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะมากมาแต่ละลำนี่คืออย่างเท่ อันนี้คนรับบริษัทที่ผมมานะ จริงๆต้องขอขอบพระคุณบริษัทซีสตาร์ด้วยนะครับที่ เว้นเป็นกรณีพิเศษให้นะครับต้องขอบพระคุณจริงๆ สวยงาม คนเยอะจริงโอเคเดี๋ยวผมจะเดิน ล้อมรอบไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่ใส่รองเท้าก็ต้องเดินระวังหน่อยนะ ก็จะโดน เปลือกหอยอะไรพวกนี้ อู้น้ำทะเลใสจริง ใสมาก ใสมาก นี่เป็นนักท่องเที่ยวแบบลง ดำน้ำนะ โอ้ลำบึก ที่เรือ นี่ครับลำนี้เป็นเรือที่ผม ลงมานะครับ เราก็ต้องดูเพื่อนๆเนาะที่ใส่ปลอกแขน <sighs> บรรยากาศในเกาะเนี่ยก็จะเป็นจุดแบบเช็คอิน ไฮไลท์เหมือนคล้ายๆแบบเป็นคาเฟ่ทุกคน สวยมาก สวยจริง นี่เลย เกาะไข่นะจ๊ะ ว้าว จาน เรายังไม่ได้ถ่ายรูปตรงนั้นเลยไปเดินรีบๆหน่อยไป เนี่ยเดินไปถ่ายรูปตรงนั้นก่อนไป ตอนนี้กี่โมงแล้วทันน่าจะทันอยู่
5 นาที โอ้ยอีก 10 นาที
ฮะ
เท่าไหร่เข้ามาเท่าไหร่นะ 10:20เหรอ
10:10
10 หรือ 20วะ
จำไม่ได้
น่าจะ 20
10 10 10เราเอาชัวร์ไว้ก่อน สวยมากเนาะรู้สึกว่าโอ้โห
รู้สึกว่ามันจะแหลดมากแต่ก็สวยนะ
แต่มันสวยจริงๆนะครับ สวยมาก
เก็บตกหอย เมื่อกี้นี่เห็นปูตรงนั้นนะ
โอเคทุกคนสำหรับที่นี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนนะครับผม
คลิปหน้าผมจะไปไหน ติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะไปเกาะไหนอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งนอกจากเกาะพีพียังมีอีกหลายๆอ่าวที่ผมจะไป นะครับ โอเค let's go บ๊ายบาย
บ๊ายบาย